ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับปอโคนี่คนเดิมค่ะแล้วเกม Yandere Simulator เช่นเคยนะคะ แล้วก็อยู่กันใน mod เช่นเคยนะคะ วันนี้ปอจะมาเล่น mod อีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าทุกคนค่ะ mod ของเกมนี้เนี่ยคือไม่ได้หมดกันง่ายๆนะคะ เพราะว่าก็แบบว่ามีคนทำออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ เอาละค่ะ มาดูซิว่าวันนี้นะคะ ปอจะมาสวมร่างเป็นใครกันนะคะ ไปดูกันค่ะทุกคน แต่ว่าบอกก่อนเลยว่าเป็นโทนสีแดงแน่นอนนะคะ เพราะว่าดูจากหน้าตาแล้วก็นั่นเลยค่ะทุกคนค่ะ ผมสีแดงนะคะ แล้วก็ตาสีแดงด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปโรงเรียนกันดีกว่า ตอนนี้ก็หวัดปอเนี่ยดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังคงแบบว่าเสียงแตกอยู่ดีเนาะทุกคน เฮ้ย มาแล้วค่ะ ว้าว สวัสดียันจัง สวัสดีค่ะ เอ๊ะว่าแต่วันนี้เนี่ยเธอจะมาสวมร่างเป็นใครหรอ อ๋อ วันนี้เนี่ยฉันก็ไม่ได้จะมาสวมร่างเป็นใครหรอกค่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยจะมาเล่นยันจังนะคะ เป็นโทนสีแดงค่ะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าทำไมหัวเธอเนี่ยมันออกสีส้มๆนะคะ แต่ว่าถุงเท้านะคือเป็นถุงเท้าสีแดงเลยนะคะ ทุกคน และนี่นะคะคือเป็นด้านนอกค่ะ ก็คือว่าตรงพื้นเนี่ยจะเป็นสีแดงหมดเลยนะคะ ว้าว อุ๊ย ฉันว่าฉันเนี่ยคุ้นๆกับผู้หญิงคนนี้อยู่นะแก เขาเป็นหนามหัวใจนี่นา ใช่แล้ว ว้าว แล้วทำไมเขาเนี่ยถึงมาอยู่ในมอดนี้ล่ะคะ หรือว่าอาจจะเป็นมอดที่เกี่ยวกับหนามหัวใจคนนี้หรือเปล่า เออ อันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณครูค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าตรงพื้นเนี่ยเป็นรูปแว่นตาสีแดงด้วยนะคะ เอ๊ะ อะไรกัน ปอไม่เข้าใจว่ามันเป็นมอดที่เกี่ยวกับอะไรนะคะ เอาละค่ะทุกคน สวัสดี เฮ้ย เหมือนฉันจะเห็นยันจังด้วยน่ะ ยันจัง สวัสดียันจังสวัสดีค่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ยันจัง นี่นี่เธอมีฝาแฝดเหรอ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ คือฉันเนี่ยทำการนะคะ แยกร่างเนี่ยเป็นสองร่างนะคะ โอ้ยเหรอ เออ แล้วทำไมฉันถึงเห็นผู้หญิงคนนี้เป็นผมสีทองล่ะคะ เอ๊ะ ว่าแต่ฉันก็ไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อนเลยนะเพื่อน เธอเป็นใครหรอ หรือว่าเธอเนี่ยจะแค่เปลี่ยนสีผมหรือเปล่า เอ๊ะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะคะ ว่าแต่ยันจัง เธอจะไปไหนหรอ ก็ตามมาสิคะ ปกตินะคะทุกคนค่ะ ตัวละครในโรงเรียนเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะคะ แต่ว่ามอดนี้คือตัวละครเนี่ยขึ้นมาข้างบนเฉยเลยนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าเขาเนี่ยจะไปไหนนะคะ ทุกคนไปค่ะ ปอจะทำการนะคะ เดินตามยันจังคนนี้ไปแล้วกันเนาะ ตอกแตกตอกแตก นี่คือฉันเนี่ยก็ไม่ใช่ stalker นะ แต่ว่าฉันเนี่ยแค่แบบว่าเป็นแฟนคลับของยันจังนะคะทุกคน อ๋อ เธอมาอยู่ตรงนี้หรอกเหรอ อ๋อ ว่าแล้วเชียว อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็นั่นเลยค่ะทุกคน ยันจังเนี่ย ต่อให้จะเป็นร่างปลอมนะคะ ก็คือยังคงแบบว่าโดดเดี่ยวเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครคบค่ะ <laughs> จริง เฮ้ย หัวสีแดงนี่หว่าเพื่อน เฮ้ยหวัดดี พวกแกเนี่ยพอจะรับคนเข้าแก๊งไหมน่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็คือผมสีแดงเหมือนกันนะเพื่อนยาก ดูสิคะทุกคน วิโคตรน่ารักเลยอะผมสีแดง ตาสีแดงนะคะ แล้วก็ผู้ชายคนนี้คือ ว้าว โคตรหล่อเลยอะ แล้วคือผมเนี่ยเป็นแบบว่าไฮไลท์ข้างหน้าด้วยนะคะ แปลว่าสามคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นสมาชิกใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับมอดนี้แน่ๆเลยค่ะ ต้องใช่แน่ๆเลย เอาละไหนๆก็มาแล้วมันนะ เดี๋ยวฉันขอเดินไปสำรวจสักหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย นี่ไง อันดับแรกเลยนะ เฮ้ย ห้องของผอ.เนี่ย มันเป็นประตูแดงนะคะทุกคน ฟึม เราเข้ามาแล้วค่ะ แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยหือ ไม่มีนะคะ อันดับต่อไปคือไปที่ห้องน้ำเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยอยากรู้ว่าจะมีเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีแดงให้เราได้ใส่หรือเปล่านะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เธอเป็นใครกันน่ะ เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลย แต่ว่าหน้าตาเนี่ยคือแบบเหมือนกับยันจังอยู่นั้นเนี่ย เห็นปะ เหมือนไหม เธอคนนี้ก็เหมือนกันน่ะ ไม่เคยเจอเลย คือแบบสีผมโคตรแสบตาเลยค่ะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าคนนี้เนี่ยปอรู้จักค่ะ เขาเป็นแบบว่าเซเลบนะคะที่อยู่ในยันจังค่ะ หรือเรียกกันว่าเขาคือผู้สร้าง mod เขาคือผู้สร้าง mod ขึ้นมานะคะทุกคน ใช่แล้ว หูย โคตรสวยเลยอะโทนสีนี้นะคะ จริงๆคือปอว่านะคะ มันก็ค่อนข้างนะคะ ออกเป็นโทนสีแบบว่าเลือดหมูหน่อยนะคะทุกคนใช่ไหมเออ เอาล่ะ ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนวะ ขอไปที่ห้องน้ำหน่อยสิ เอ๊ะ แถวนี้เนี่ยไม่เห็นมีใครอยู่เลยเนาะทุกคน ไปค่ะ เอาล่ะ ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย อันนี้คือเป็นชุดพละนะคะ ว้าว ฮะ เดี๋ยวนะ เพื่อความชัดเจนค่ะ ขอออกมาดูข้างนอกแล้วกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เราได้มาค่ะทุกคน ก็คือว่าเดี๋ยวนะ เสื้อผ้าเราเนี่ยคือเป็นสีแดงค่ะ แต่ว่ามือเนี่ยมันเป็นแบบว่า เอิ่ม เหมือนจะเปื้อนเลือดนะคะทุกคน ใช่ไหมใช่ไหม มันคือมือที่เปื้อนเลือดนะคะ โอ้ my god เอาล่ะ ต่อไปคือชุดว่ายน้ำค่ะ เฟรง หุ้ย เดี๋ยว โอ้โห คือแบบข้างหลังโคตรโป๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือต้องบอกว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างนะคะ เซ็กซี่มากๆเลยค่ะ แต่ว่าตรงมือเนี่ยเขาใส่ถุงมือหรือว่าทำให้มันแบบว่าดูเหมือนเปื้อนเลือดหรือเปล่าอันนี้ปอก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าชุดนี้คือไม่ผ่านค่ะ คือแบบโป๊มากๆเลยนะคะ คือแบบเห็นร่องเห็นแบบหืมร่องก้นคือแบบชัดเจนมากแม่ <laughs> ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ขอกลับมาใส่ชุดนี้แล้วกันนะคะ เออ จะได้เข้าธีมนะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวปอเนี่ยขอไปที่ห้องนักแสดงแล้วกันนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าจะมีนะคะ อุปกรณ์อะไรหรือเปล่าเนาะ โอ้ เฮ้ย เอ้า อากาศ ปกติคืออากาศเนี่ยจะไม่ค่อยมายืนตรงนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่ามอดนี้เนี่ยนางมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ แปลว่าจะต้องนะคะ สามารถอัญเชิญวิญญาณได้แน่ๆเลยค่ะทุกคน เออ เอาละ ไหนดูซิ โอ้เฮ้ย ถุงมือเหรอ เดี๋ยวนะ ฉันขอเข้าชมรมนี้แล้วกันเนาะ
Greetings. Join. You have joined.
เพราะว่าฉันเนี่ยต้องการที่จะใส่นะคะ หน้ากากอันนี้ค่ะทุกคน ดีปะ เฮ้ย หรือว่าเราจะมาใส่หน้ากากอันนี้ดีวะ เนี่ย เห็นปะที่มันเป็นรูปแมวนะคะทุกคน ไหนลองดูเซ นี่ค่ะ เป็นไง อุ้ยน่ากลัวมากอะ ดูดิ น่ากลัวมากๆนะคะ แล้วนะ เดี๋ยวนะ คืออยากรู้ว่า ไหนขอลองดูอันนี้สิชวง โอ้โห อันนี้คือน่ากลัวไปเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่ไหวค่ะ น่ากลัวเกินค่ะ ขอเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้อันนี้กันนะคะ ฟรึม มันคือคาถาของเรานะคะ เป็นไงเท่ปะ เออ เอาละเอาละ อู้ เอาดี ปอเพิ่งจะเห็นนะคะ ว่าห้องนี้เนี่ย มันสวยขนาดไหนนะคะทุกคนอุ้ย ก็คือพื้นเนี่ยเป็นลายเอิ่มตารางหมากฮอตนะคะ แล้วก็จะเป็นเป็นโทนสีเหลืองแล้วก็โทนสีแดงนะคะทุกคน ว้าว ดีเลยอะ เฮ้ย จะไปไหนครับพี่น้อง อืม นี่ เดี๋ยววันนี้นะ ฉันเนี่ยจะเอาความ โอ๊ย ว้าย มีคนเห็น มีคนเห็น อย่านะ เออ ค่าปิดปากไปเลยค่ะคุณแม่ อุ้ยหูย ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูหน้าตาของเราดิ คือแบบหน้ากากเลอะเลือดเลยอะ น่ากลัวมาก น่ากลัวจริง เฮ้ย โหย คนเต็มเลยอะ โอ้ my god คือแบบตกใจเลย เมื่อกี้คือถ้าเราไม่รีบฆ่านะคะ ก็จะมีคนเนี่ยไปแจ้งความแน่นอนนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายค่ะ เราจะขึ้นไปที่ด่านฟ้ากันนะคะ เออ สวัสดีแม่สาวนมโต เออ ล็อกคอมันเลยจ้ะแม่ ไปค่ะ ไปค่ะ คือปกตินะคะทุกคนเป้าหมายของเราเนี่ยมักจะอยู่บนด่านฟ้านะคะ เพราะว่ามันฆ่าง่ายแล้วก็แบบว่าไม่โดนจับได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้คือเราเนี่ยจะฆ่าให้หมดทุกคนเลยนะคะ มองอะไรหรอยันจัง ไม่ต้องตกใจไปนะเพื่อนยาก เออ โอ้ my god เป็นการฆ่าที่โคตรจะฟุ้งฟิ้งเลยนะคะ เฮ้ย จะไปกันแล้วเหรอ อย่าเพิ่งไปกันสิ ขอขำก่อนนะคะทุกคน เฮ้ย มันเจอศพแล้วค่ะทุกคน มันเจอศพแล้วค่ะ งั้นก็ต้องทำการ ว้าย อะไรอะอะไร เฮ้ย อะไรอะมันทำท่าอะไรวะ
Dead. Lead me to them.
เฮ้ย มันทำท่าอะไรเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอะไรอ่ะ ก็คือแบบมอดบักก่ออุ้ยมันทำท่าอะไรก็ไม่รู้แต่มันน่ากลัวมากเลยดูดิว้ายว้ายอะไรอ่ะแกจะไปไหนมันนี่ นะ
No, it can't be.
เอาเดี๋ยวทุกคนคาถาคาถาปอหายแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าปอก็คือ
This is a tragedy.
ไม่น่ารอดนะคะ
Why would anyone do this? I'll call the police immediately.
หอ มันได้ ฟ้องคุณครูแล้ว
There's been a death at Academy High School. We need help right away.
เฮ้ย คนนี้ใครอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เฮ้ย เออ มานี่สิมานี่สิ จงรับความรักจากฉันไป <laughs> ตอนนี้เฮ้ย จะไปไหน เออ จะไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่มน้อย <laughs> โหโคตรสยองอ่ะ หูน่ากลัวจัดทุกคน คือเป็นว้าย อะไรวะ เอาเห็น มีคนเห็นอย่างนั้นเหรอ นี่แน่ คิดว่าจะรอดจากเนื้อมือยันจังไปได้อย่างนั้นหรือ ไม่มีทางหรอกจะหนูน้อย <laughs> ไปดีกว่า ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ปอเพิ่งเห็นลายวะ อะไรอ่ะ ไลบาลุหน้าตาทำไมถึงเป็นเช่นนี้ล่ะ อ๋อ คือน้องเนี่ย เอิ่ม อะไรนะ น่าจะแบบว่าตัวบั๊กอยู่นะคะทุกคน มีคนกำลังเฝ้าศพค่ะทุกคน ไม่ได้การและ แบบนี้เนี่ย ฉันคงต้องอำพรางตัวแล้วสินะ ได้ค่ะ ปอจะมากดใช้สูตรนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากโดนจับได้นะคะทุกคน <laughs> เราจะมาเป็นนี่เลยค่ะ Salamander นะคะทุกคนเป็นไงเท่ปะ โอ้โห คิดหรือว่าฉันจะยอมตายนะเพื่อนยากไม่มีทางหรอกเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Just what do you think you're doing?
เฮ้ยทำได้ไงเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว คือ คือล่าสุดนะคะคุณครูเนี่ยจับตัวเรานะคะที่เป็นผีเนี่ย ได้แล้วเหรอ โอ้ยอะไรกันนี่เกมสับสนแล้วก็ช่างวุ่นวายเหลือเกิน <laughs> เอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมอดในวันนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ฉันยังไม่ได้ฆ่าแกเลยนี่ว่าเพื่อนไม่ได้ไม่ได้แกต้องตายค่ะเพราะว่าแกน่ะเกิดมาเพื่อที่จะตายนะคะทุกคน <laughs> ไป เฮ้อเฮ้อเฮ้อฉันมาแล้วอันนี้มันฆ่าได้เหรอวะมันฆ่าไม่ได้หรอเอาดีอุ้ยเอาไปไหนอะเฮ้ยไปไหนคือปกตินะคะทุกคนค่ะถ้าเราแปลงร่างเป็นตัวนี้เนี่ยคือเราจะต้องฆ่าคนได้ค่ะแต่ว่าพอมาเล่นในนี้นะคือฆ่าไม่ได้เลยอะเอาดีโอ้โหอดฆ่าเลยทุกคนเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวแกเดี๋ยวรอดตัวไปนะเพื่อนยาก <laughs>
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน